เป็นกำลังใจให้กับสาวๆแมนยูโอ้อะไรนะครับทีมงานบอกแค่นี้ยังไม่พอมาดิมาดิมาดิไอตัวท็อปมันต้องโตนอย่างนี้นี่เอาเข้าไปปาดปาดเอาเข้าไปตรงขีบขีบดู ดูอะไร
อันนี้น้ำลายอะไรหิวหรืออะไรคะ
บอกได้เลยนะถ้าไม่เอาดีทางนี้นะเป็นสาวไปแล้วนะครับโอเคค่ะ
น้ำลายไหล
ถ้าพร้อมแล้วแมนยูพร้อมไปเวลาเดินครับ โอ้ ดู ดูเธอมุมมามากนะครับ ดูเธอหิวอดอยากมาจากไหนไม่รู้แค่คำแรกก็ล่อไปครึ่งคนโอ้ โห เออทางบ้าน ทางบ้านได้ยินเสียงดูดไหมครับ โอ้โห ไม่ต้องจับเวลาครับดันเวลาไปเรื่อยๆอ๋อโอ้โห
น่าจะเห็นคนชนะแล้วนะคะน่าจะเห็นคนชนะแล้วนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ทุกอย่างดีหมดครับยกเว้นลิ้นของเธอ เรียกว่าล้วงเข้าไปถึงแก้วเลยนะฮะ บอกเลยหมดไหมครับหมดไหมครับหมดครับโอ้โหอีกทีอีกทีดึงชกชกหน่อยที่รักชกชกหน่อยชกหน่อยชกหน่อยชกตัวทางบ้าน ทีมงานบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีมงานบอกเสร็จแล้วครับหมดเวลาครับหมดเวลาครับขอเสียงตบมือ กอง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  เธอให้คำนิยามนี้ว่าอะไรนะครับ ถุงหลุดแล้วครับผม เรียกว่ามีเสียงท้องด้วย